สวัสดีค่ะกนกวรรณไอเซียนนะคะ วันนี้ก็จะมาสอนวิธีการใส่ เค เอ็น เก้าห้า นะคะ วิธีการใส่ใส่ไม่ยาก แต่ใส่ยังไงให้ฟิกกับใบหน้าเรานะคะอ่าวิธีการวิธีการใส่นะคะ สิ่งแรกที่เราจะเจอปัญหาเลยก็คือใส่แล้วไม่ฟิกกับใบหน้านะคะ เพราะว่ารุ่นนี้สายจะยาวมากอ่าเป็นไงคะ สายยาวมาก ยังไงก็ไม่ฟิกกับใบหน้า ต่อให้เอาอะไรคะ เทปมาแปะ มาแปะตรงนี้นะคะ ก็จะ ไม่ฟิกกับใบหน้าอยู่ดีนะคะก็มีวิธีทริค ง่ายๆนะคะมาให้นะคะ อุปกรณ์ก็จะมีแค่นี้นะคะ ก็ใช้คลิปหนีบกระดาษนะคะ โดย เห็นไหม เอาเอาสายแรกนะคะ ใส่ไปที่ คลิปหนีบกระดาษนะคะ ส่วนสายที่สอง แบบนี้นะคะ ออกมาเป็นแบบนี้ แล้วก็ คล้องไปนะคะอ่ะสิ่งที่เราจะได้ก็คือ จะได้ออกมาเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ อ่าหลังจากนั้นนะคะ พอเราได้แล้วนะ ก็ยืดสองสายแบบนี้เลย ฟึบ อืม เห็นไหม อืม เรียบร้อย แล้วเราก็ลองทำเทสดูนะคะ แค่นี้ค่ะ ก็ไม่มีลมรั่วออกมาแล้ว แต่สำหรับใครที่มีใบหน้าขนาดเล็กอะค่ะ ก็ใช้เจ้าตัวนี้ค่ะ ก็แบบ แปะ เดี๋ยวขออนุญาตนะ ก็แปะเลย แปะ อ่ะ แปะที่อ่ะก็ก็แปะไปตามตามรอบนี้ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะ อย่างที่บอกค่ะ เจ้าตัวนี้จะไม่มีคุณสมบัติกันน้ำนะคะ เราก็จะใส่ surgical mask นะคะอ่า ทับไป แค่นี้ค่ะ อันนี้เขาก็จะมีคุณสมบัติเหมือนเจ้า เอ็น เก้าห้า ตัวนี้ค่ะ